ก็สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแม่กวานนะคะจะมาดูอาการของน้องน้ำฝนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ อาการของน้องนะคะ ก็เพราะว่าเมื่อวานนะคะเมื่อวานนั้นนะคะ ก็ได้นำได้มีหมอนะคะมาฉีดนะคะ ให้ กับน้องนะคะคือหมอที่พังงานะคะ <laughs> อ่อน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 ใหญ่เลยสายตาปิ้งเลยนะคะ ซึ่งหลังจากที่แม่กวานนะคะได้ไป สุรินทร์นะคะกลับไปสุรินทร์ไปหว่านข้าวนะคะก็ปล่อยให้น้องนะคะดูแลนะคะก็พอดีฝนตกนะคะน้องก็ปล่อยให้น้องเล่นน้ำนะคะ เล่นน้ำน้ำฝนนะคะเพราะว่า ฝนช่วงนี้ก็ ตลอดเลยนะคะก็เลย น้องนะคะก็เลยไปถูกโดน ขานะคะ ก็เลยต้อง มีการบวมนะคะเพราะว่าน้องเล่นแรงนะคะเล่นแรงกระโดดโลดเต้นเลยเนาะนะคะ ดีใจนะคะ <laughs> ดีใจน้องน้ำฝนนะคะได้เล่นน้ำนะคะเพราะว่าฝน ตลอดเลยนะคะโอ้ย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 ทำอะไรนอนะคะ <laughs> ก็มาดูนะคะพ่อควานก็ได้ล้างนะคะเสร็จที่เรียบร้อยนะคะก็เลยจะเอาสมุนไพรนะคะน้ำนะคะ ต้มนะคะใส่ขานะคะ อ่าก็รู้สึกว่าอาการก็ดีขึ้นนะคะอ่ะพ่อควานมา มาเลยนะคะ นะเป็นเป็นขาช่วงนี้นะคะ นะ ด้านนี้นะคะคุณแม่นะคะที่แม่ควานได้มาดูแลประคบนะคะก็เลย ก็ลดจากการบวมขึ้นกว่าเดิมเนาะนะคะเพราะว่าตอนมาใหม่ๆนี้ก็จะแรงมากเลยนะคะก็จุดนี้นะคะคุณแม่นะคะจุดนี้นะคะ ที่ น้องนะคะ
กินอร่อยครับ
ไปโดนนะคะ ถูกไม้นะคะ กระโดดโลดเต้นนะคะเลยเกิด มีการอักเสบนะคะก็พ่อควานนะคะก็ได้ ต้มน้ำสมุนไพรนะคะสาด ให้น้องนะคะเพื่อในการลดการบวม นะคะ
ปะปะ
<laughs>
ปะ
เรื่องเล่นเนี่ยก็สุดๆเลยเนาะนะคะ
ปะ
อ่า
ปะ ปะ
อ่า
แอบแกะอยู่ที่
แม่ ก็ได้ที่อายุบลืนเนาะ กำลังเดือน
ไอ้แกงจะแตะตื่นนะ
อันนี้แผลนะคะแผลที่ ปากแผลนะคะที่
อ้าว
น้องน้ำฝนนะคะ ได้เล่นนะคะ อ่า ก็รู้สึกว่าอาการก็ดีขึ้นกว่าเดิมเนาะนะคะเพิ่งหมอก็ได้ฉีดยาอักเสบนะคะ
ปะปะ
ให้น้องนะคะแล้วก็มีการ
ได้กระเตะช่วยไอ้ที่ แจะแจะบีไอแกนกระเตะเถิน
ฮะ มันเตยติดหมอให้กันกลอง นี่ติดแอร์แจะออนนี่ติด
ปะเลยปะ
อ่า นี่นะคะแผลนะคะที่น้องนะคะโดนนะคะโดนไม้นะคะแล้วก็มีการ
ปะ ปะ
ช้ำนะคะมีการบวมนะคะแล้วก็แม่ควานได้กลับมาสุรินทร์นะคะก็ได้มาประคบนะคะแล้ว ลดต้มน้ำสมุนไพรนะคะ ใส่ตัวน้องนะคะก็อาการก็ค่อยดี ขึ้นนะคะ แล้วก็ หมอก็ได้ให้ให้ยานะคะ เอาไว้นะคะทานะคะให้กับน้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะผู้ชมสองท่านนะคะอันนี้เป็นยานะคะของคุณหมอนะคะ เพื่อ ในการที่จะเป็นเป็นยาอะไรพ่อควานนะ
อันนี้ยาเหลืองยาล้างแผล
อ๋อเป็นยาล้างแผลนะคะบากปากแผลนะคะที่น้องโดนนะคะโดนไม้นะคะ ที่แม่ควาน ที่น้องเล่นนะก็ <laughs> มี มีตอไม้มีอะไรนี่นะคะก็ไปโดนนะคะแล้วก็ไปถูกน้ำนะคะก็เลยมีการบวมอักเสบนะคะ อ่าหมอก็เลยได้ ได้ฉีดยาแล้วก็ได้เอายานะคะเพื่อในการที่จะ รักษาปาดบากปาดแผลนะคะ ฆ่าเชื้อด้วยเนาะนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนด้วยเนาะคุณแม่นะคะต้องดูแลเป็นพิเศษมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะผู้ชมสี่ท่านจ้านะคะ
อ้าวอ้าว อ้าว
อ่า
อ้าว
อันนี้เป็นการนะคะรักษานะคะ คือต้มยาสมุนไพรนะคะเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เป็นการทายาล้างแผลแล้วก็มีการทาครีมนะคะ
อ้าว
ป้องกันบาด
ปะ
ปากแผลนะคะเพื่อไม่ให้มี
ปะ
สิ่งสกปรกนะคะเข้าไปนะคะหลังจากที่คุณหมอได้ฉีดยานะคะ
อ้าว
อ่า โอ้แต่แต่แรกๆแม่ควานมาใหม่ๆนี่โอ้บวมนะคะบวมมากเลยนะคะพอได้ต้มยาสมุนไพรแล้วก็
อ้าว
สาบลงในตัวน้อง นะคะแล้วก็รู้สึกอาการก็
อ้าว ปะเลยปะ
ลดบวมนะคะแล้วก็ได้ฉีดยาแก้อักเสบให้ด้วยเนาะนะคะ
ปะ ปะอืมแล้ว
อืมเนาะ ชา เล่นเล่นนี่ก็สุดยอดเลยนะก็ ดีใจนะคะ เพราะว่าเห็นเห็นควานเขาบอกว่า คนที่ดูเนาะเขาบอกว่า เขาเล่นแรงนะคะ เล่นน้ำแรงมากเลยนะคะ แล้วก็เขาก็ไม่ค่อยรู้นิสัยน้องด้วยว่าเล่นแรง ขนาดไหนเขาก็นึกว่าธรรมดานะคะ เพราะว่าแม่ควานก็ บอกเลยว่าอย่าให้เล่นแรงนะคะ แต่อย่างว่าเลยเนาะคนดูเขาบอกว่า คงไม่เป็นไรมั้งนะคะ พอดีพร้อมกับฝน แรงๆมาด้วยก็โอ้เล่นแบบ ตามใจคนเล่นเลย <laughs> แต่เล่นแรงมากก็พอดีเนี่ยผลตอบรับก็คือ ถูกไม้ถูกอะไรโดนไม้โดนอะไรนี่ด้วยเนาะนะคะ แล้วเกิดมีการ มีแผลเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เลยต้อง อักเสบนะคะ เพราะว่า ไปแช่น้ำเล่นด้วยนะคะ ไปลงน้ำถ้าถ้าโดนนี้ถ้าไม่ไม่ได้แช่น้ำนะคะ น้องก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ พอดีไปแช่น้ำด้วยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าบวมนะคะ <laughs> ค่ะแต่ก็ได้กลับมาก็ ไม่ได้ทำงานเลยนะคะ คุณแม่กลับมานะคะ เพราะว่าพอมาดูอาการแล้วโอ้มีการขาบวมนะคะ ก็เลย ไม่ได้ทำงานนะคะ ตั้งแต่แม่ควานได้กลับมาจากสุรินทร์ก็ไม่ได้ทำงานเลยนะคะ ก็ดูแลรักษาขาน้องให้ดีให้ดีก่อนเนาะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ช้างก็ ไม่ค่อยสบายเยอะมากเลยอยู่ที่สุรินทร์เนาะก็ ก็เห็นแล้วก็โอ้ ต้องต้องดูแลเขาพิเศษนะคะ อืม อาการบวมของน้องก็ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะคุณแม่นะคะ อาการบวมของขาน้องนะคะอดีขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ ก็ต้อง ประคบ นะคะ สมุนไพรนะคะ ต้มน้ำสมุนไพร สาดให้น้องนะคะขาน้องไป เช้าแล้วก็ช่วงที่ เที่ยงแล้วก็ช่วงเย็นนะคะ ก็พอพอกลับจากสุรินทร์มาก็รักษามามาก็รู้สึกว่า อาการที่บวมก็หายก็ลดลงเลยนะคะ ก็ยังเหลือที่ปากแผลเท่านั้นนะคะคุณแม่นะคะ ที่ ที่ยังยังมีอยู่นะคะ แต่ก็อาการก็ดีขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าจะไม่ให้น้องโดน เละไม่จะไม่ให้น้องเล่นน้ำเลยนะคะ คือจะทำความสะอาดสายยางนะคะ สายยางแล้วก็ถูแล้วก็ให้แห้งแล้วก็ถึงจะมีการ ทายานะคะ แล้วก็ แค่นั้นนะคะ เพราะว่าถ้าจะให้เล่นเหมือนเดิมนี่คงไม่ได้แล้ว เพราะว่ากลัวเดี๋ยวมันจะติดเชื้ออีกเนาะนะคะ มันก็ไม่ได้ถึงแผลนิดหน่อยเราก็ต้องดูระมัดระวังนะคะ ความสะอาดสะอ้านแล้วก็ดูแลนะคะ เป็นพิเศษด้วยเป็นเป็นช่วงขานี้เป็นเป็นที่รับน้ำหนักของตัวช้างนะคะคุณแม่นะคะ แล้วก็ต้องต้องดูแลให้เขาไป ให้ ให้สะอาดนะคะ แล้วก็ให้หายดี ให้หายไวๆนะคะ แต่ก็ได้กินยาแล้วก็คุณหมอฉีดยาก็อุ่นใจดีใจแล้วเนาะนะคะ เพราะว่าน้องก็จะได้ไม่ไม่เจ็บมีการเจ็บปวดนะคะ ก็จะรักษาน้องนะคะ จนกว่าน้องจะหายดีสนิทนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงจะได้ ทำงานนะคะ ค่ะก็ ไลฟ์นี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามา รับชมนะคะ อ๋อ ก็จะมีช่วงเย็นก็จะมีอาหารให้น้องนะคะ เป็นอาหารเสริมนะคะ คุณแม่นะคะ ผลไม้นะคะ ให้น้องนะคะ ได้กินได้ทานนะคะ อ่าอ่ะสวัสดีทักทายคุณแม่หน่อยค่ะลูกสวัสดีทักทายหน่อยค่ะนะคะ อ่าฝน สวัสดีคุณแม่หน่อยค่ะลูกสวัสดีค่ะโอ้ <laughs> ไหนเนาะนะคะ
สวัสดีเร็วสวัสดีเร็ว
อ่านะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่หน่อยค่ะลูกสวัสดีค่ะก่อนเร็วนะคะ
สวัสดีสวย สวยเร็ว
ไหนเนาะนะคะ <laughs> โอ้
เร็ว เอา
ห่วงยาห่วงยานะคะ ห่วงยานะคะ อันไหนสวัสดีทักทายคุณแม่หน่อยค่ะลูก
สวัสดีจ้ากันแน่
อ่าสวัสดีค่ะไหนเนาะนะคะ
สวย เร็วเร็วช่วยเร็วช่วยเร็ว เร็วนาย
อ๋อ <laughs> อ่าสวัสดีคุณแม่หน่อยเร็วไหนสวัสดีแม่แม่นะคะทุกทุกท่านหน่อยเร็วนะ
เร็ว
อ่าน้ำฝนสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ากันเนี่ยสวัสดีสวย
เอตะกะตวมจวนเนาะ
เร็วนาย
อ๋อห่วงย่านะคะคุณแม่ห่วงย่านะคะ เรื่องกินเรื่องใหญ่เลยนะคะ อ่าเรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะ ส่วนน้องสายฝนน่ะโยกอยู่นั่นแหละ <laughs> ต้องให้ให้พื้นที่ให้แห้งก่อนค่อยมาอยู่ด้วยกันเนาะนะคะเพราะว่าฝนตกทั้งวันนี่เพิ่งหายหยุดตกนะคะคุณแม่นะคะเพิ่งหายหยุดตกนะคะหายโยกอยู่นั่นก่อนเลยเด้อนะคะ สายฝนนะคะ จะได้ให้ดินให้แห้งนะคะ ก่อนแล้วค่อยมาอยู่เนาะนะคะ บ้านอำเภออันนี้กันกระตุ้น ก็จะเป็นหญ้านะคะที่พ่อควานนะคะ ไปหานะคะช่วง ฝนฝนนะคะ <laughs> บรรทุกมาเต็มเต็มรถเลยนะคะเต็มรถสลิงเลยเนาะนะคะเนี่ยยาหญ้านะคะของน้องน้ำฝนนะคะที่พ่อควานไปเอา ท่ามกลางน้ำฝนเยอะๆฝนทั้งวันเนาะนะคะ
มาเลย เอาสวัสดีก่อน สวัสดีก่อน
<laughs>
สวัสดีสวย
อ่า
ขาด้วยขาด้วยยกขาด้วย
ไหนสวัสดีทักทายคุณแม่หน่อยค่ะลูกสวัสดีทักทายคุณแม่หน่อยเร็วนะคะ
เสียงหน่อย สวัสดีจ้ากันเร็ว สวัสดีสวย เร็ว
บอนเพจนะพือ
เอา สวัสดีสวย
กันเยอะเลย
สวัสดีสวยเร็วเอาสวัสดีจ้าสวัสดีสวย
<chuckles> การกระตกมันพือ
เร็ว เอาสวัสดีก่อนเร็วสวัสดีสวย
อ่ะสวัสดีทักทายคุณแม่หน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าก่อนเร็วเสียงหน่อยขาด้วย ยกขาสวย
สวัสดีค่ะ
ขาด้วย ขาด้วย เอาไหมแจ๊บลง อ่า
อ่า <chuckles>
บายบายเลยโบกมือโบกมือบนบิน
เออ <laughs>
สูงเลยสูงลงเสียงหน่อยเสียง อ่าบนสูงหน่อย
โอ
หนึ่งเสียง้
เรียกแม่แม่เนาะ <chuckles> เรียก <chuckles>
เอา ตัวอะไร มานี่
เออนะคะ
มานี่
เห็นน้ำนะคะไหลน้ำไหลแรงมากเลยนะคะน้องตื่น
มานี่
นะคะ <chuckles>
มานี่
ไม่มีแล้วลูกไม่มีแล้วทางนี้นะคะเดี๋ยวแม่ควานก็จะมีผลไม้ให้
มานี่เร็ว มานี่เร็ว
น้องๆได้กินได้ทานนะคะคุณแม่นะคะ
มานี่ มาเร็ว
มาทางนี้นะคะโอ้ได้ยินเสียงคนพูดเนาะก็เพราะว่าสายน้ำแรงมากเลยนู่นด้านนู้นนะคะคุณแม่นะคะ
ตัวอะไร มามามาสวัสดีกันเร็ว สวัสดีสวยเสียง
น้ำไหลแรงมากเลยนะคะหลังจาก
เสียงหน่อยเฮ้ย
ไหลจากเทือกเขามาเนาะนะคะ
ตัวอะไร ตัวคน
เสียวเสียว
มานี่มานี่
เสียวนะคะ เสียตื่นตื่นคนที่เขาเว้ากันอยู่นู่นเนาะ
มานี่ มา
อยู่ที่สายน้ำนู่นนะคะคุณแม่นะคะ
มานี่เร็ว มานี่มานี่
น้ำไหลจากเทือกเขาแรงมากเลยนะคะ
เร็ว มา มาเร็วมา
<chuckles>
มานี่มา เดินมา
อ๋อ
นะ
ตื่นอะไรเนาะตื่นอะไรเนี่ย <chuckles> อ่ามาทางนี้มาทางนี้นะคะ
มา มานี่ มาเร็ว มานี่มา
อ่า
มา มานี่เร็ว
หายไวๆเนาะลูกหายไวๆเนาะนะคะ
มา มานี่กันมา มานี่มาเร็ว
ค่ะนี่นะคะหญ้านะคะที่พ่อควานนะคะไปหานะคะซึ่งแต่ละวันแต่ละคืนนั้นก็จะกินเยอะนะคะคุณแม่นะคะเต็มรถสลิงเลยเนาะ
มา มา สวัสดีสวย
เต็มรถคันนี้เลยนะคะ
สวัสดีสวย สวัสดีสวยมาเสียงหน่อย
ค่ะก็
เสียงหน่อยสวัสดีสวย เสียง เสียงเอาหันหน้าไปอะไรเสียง
<laughs> หันหน้าไปทางไหนเนาะเนาะ อานะคะค่ะไลฟ์นี้นะคะแม่ควานนั้นก็ขอจบไลฟ์ลงเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ